เข่า คือข้อระหว่างขาท่อนบนและขาท่อนล่าง มีลักษณะเป็นข้อต่อ สามารถพับ เหยียด ยืดได้ เข่าถือว่าเป็นข้อที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายมนุษย์ โดยเข่ามีเส้นเอ็นและพังผืดกล้ามเนื้อต่างๆ เพื่อค้ำจุนและเคลื่อนไหว มีเส้นเลือดและเส้นประสาทต่างๆ มาหล่อเลี้ยง ข้อเข่าทำหน้าที่ในการรับน้ำหนักตัวเกือบตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการเดิน ยืน นั่ง หรือทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวัน ล้วนส่งผลกระทบต่อเข่าได้ เช่น การนั่งพับเพียบ นั่งขัดสมาธิ นั่งยองเป็นประจำ การออกกำลังกาย การเล่นกีฬา หรือการลื่นหกล้ม ทั้งหมดนี้ต่างส่งผลกระทบทำให้เกิดปัญหาข้อเข่าได้ทุกเพศทุกวัย และหากปล่อยไว้ไม่รีบทำการรักษา อาจนำไปสู่ภาวะข้อเข่าเสื่อมได้